ทุกคน เดินชมวิวไปสุดทางรักจ้ะทุกคน วิวสวยมากดูภูเขาสิ นี่เขาเลี้ยงนกนางแอ่นเนาะ เห็นไหมบรรยากาศดีมาก อีกประมาณกิโลครึ่ง ก็จะถึงสุดทางรักทุกคนไกลไหมใช้เวลาเดินมันขึ้นใน location ว่า ใช้เวลาเดิน25นาที ก็เล็กน้อยเนาะ ถ้าขับรถแต่แป๊บเดียวแน่นอนต่างกันอย่างกับฟ้าดินทุกคน ก็ถึงแล้วถ้าเดินเดินอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาต่างกันถูกปะ พูดไปถ่ายไป เนี่ยต้นกระถุงกระถิน สะดงสะเดา มะขามป้อมมะขามเทศ ได้ชมวิวเห็นไหม แต่เดี๋ยวจะต้องแบบไปที่พักแล้วก็ต้อง คงจะชาร์จแบตลบ memory ลงคลิปที่ถ่ายเมื่อกี้ฮะ นะฮะเมื่อกี้ฝนจะตกของอีกช่องหนึ่งเนาะ ก็พูดถึงเรื่องน้องต้นข้าว นะครับ ช่องนี้เป็นอีกช่องหนึ่งทุกคน เรามีทั้งหมด2ช่อง ก็บอกต่อสิ่งดีๆอย่างเงี้ยฮะ ที่พักดีๆร้านดีๆคาเฟ่ดีๆที่เที่ยวที่น่าสนใจ สวยมากเลยทุกคนดูสิ นี่ เห็นไหม ใครอยากได้แบบธรรมชาติสงบแล้วก็ไป ดูช้างป่าเยอะเมืองช้างทะเลงามก็ต้องที่นี่ฮะ กุยบุรีหรือใครจะมาหัวหินก็สุดแล้วแต่ นะบางคนชอบแบบหัวหินแล้วก็มานอนที่นี่หรือว่าขับรถเช่ากันมา พักที่นี่ต่อ นะฮะก็ไม่แปลก ถูกไหมครับ หรือจะไปประจวบอีก34กิโลเองจากกุยบุรี ประจวบก็ลงทะเลใกล้หน่อยทุกคน ก็มานอนที่สุดทางรักสวยมากที่พักธรรมชาติมากทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเก็บบรรยากาศนะ ดูบรรยากาศก่อนถึงที่พักไปก่อนทุกคนครับ สวยนะบรรยากาศไกลๆหน่อยเนาะ นี่เห็นอย่างนี้เหมือนไม่ไกลนะ เดินไปก็ไกลมากนะทุกคน เมื่อกี้คุณลุงเขาก็จะมาส่ง แต่ก็อยากเดินทุกคน จะได้รู้ทาง นะว่าสุดทางรักอยู่ตรงไหน คลิปของช่องนู้นก็จะเน้นพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าว ทุกคลิปเลยทุกคน เพราะว่า ตอนนี้กระแสน้องเขาก็มาแล้วเราก็สนับสนุนคนดีอยู่แล้วด้วย ชอบเสียงน้องเขาอยู่แล้วด้วยก็ไม่แปลกเนาะ FC ของน้องต้นข้าว ถ้าเกิดใครที่สนใจ เที่ยวพักผ่อนที่ไหนก็ เลื่อนดูคลิปของเราได้ ว่าถ้ามาประจวบ มานอนที่กุยบุรีมานอนที่ สุดทางรักอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็สามารถที่จะเข้าไปชมคลิปได้ นี่ฮะวิวสวยๆช่องนี้จะเป็นอีกช่องหนึ่งที่ยังโดนปิดกั้นอยู่บ้างนะทุกคนเพราะมันโดนละเมิดลิขสิทธิ์นะ บางทีเราไปดูอย่างวัดทับกระดานเนี่ย ไปถ่ายคลิปใช่ไหม เสียงเพลงเอามาออก มันบอกเราละเมิดลิขสิทธิ์เฉยเลย แต่บางคลิปไม่โดนนะ มันก็ปิดกั้นนะทีนี้ เห็นไหมมีต้นข้าวเขียวๆสวย เจอกระถินทุกคน ขอเก็บกระถินก่อนนะ บำรุงหัวใจฮะยอดมันด้วยกินแล้วดีมาก นะครับ นี่ที่นี่ก็มีทุ่งนางคอยเห็นไหม เขียวๆน้องต้นข้าวทั้งนั้นเลย เนี่ยนกแก๊กมีลูกมันด้วยตัวเล็กๆเห็นไหม แก๊ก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 ทุกคน นกแก๊กมีทุกไปทั่วเลยทุกคน ไปไหนก็จะเจอ มันก็จะร้องแก๊ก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  นี่ฮะเวลาใครจะมาที่นี่ก็ ขับรถเลียบมาได้แต่หลงทางได้นะทุกคนเพราะว่ามีหลายแยกมาก ปักหมุดดีๆทุกคน ภารกิจเนาะนึกถือว่าเป็นภารกิจ mission จ้ะ ที่พักก็มีบริการน่ารัก มารับนะทุกคน แต่ก็อยากจะเดินเก็บบรรยากาศฝากทุกคนแบบนี้แหละ เห็นไหม วิวสวยๆนะฮะ เดี๋ยวจะพักร่างจ้ะ เพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยทุกคนกลัวจะตกรถไฟมาไม่ทัน นะฮะ ต้องมาขึ้นรถไฟที่ตลิ่งชัน 7:30 น.แต่ต้องไปต่อที่สายสีแดงเป็นแบบสองรอบ3รอบอะทุกคนแล้วกว่าขบวนมันจะมา แต่พอมาถึงแล้วก็โอเคอะ กลัวตกรถก็เลยต้อง นอนก็ไม่หลับ นะฮะ ก็เลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆที่มากุยบุรี ก็เลยอยากจะ มาทำหน้าที่บอกต่อ นะฮะว่า ประจวบคีรีขันธ์ไม่ได้มีแค่หัวหิน ไม่ได้มีแค่สวนสนไม่ได้มีแค่อ่าวมะนาว กุยบุรีรออยู่ ชัดไหมทุกคนกล้องของช่องนี้อาจจะแบบไม่ชัดเนาะ เพราะเครื่องมันก็จะเก่าแล้วด้วยทุกคน แต่ก็ต้องส่ง คลิปให้ชมอยู่ตลอดจ้ะ จริงๆช่องนี้คนติดตามเยอะกว่าอีกช่องหนึ่งโดยซ้ำนะครับแต่ช่องนู้นจะแซงมาแล้วเพราะว่ามี FC น้องต้นข้าวตามมาประมาณ 4-5 พันคน เพราะเราไม่ได้ไปไลฟ์สดให้เขาทุกงานไงคนก็อาจจะยังติดตามไม่เยอะเพราะบางคนเป็นแสนเลยนะพอตามน้องต้นข้าวไปไลฟ์สดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็ทำตามหน้าที่ที่เรา พอจะสะดวกถูกไหม ไม่ได้ไปทุกงาน แต่เราส่งเสริมคนดีรักน้องต้นข้าว อยากให้น้องต้นข้าวมี FC ที่มีคุณภาพดีๆด้วยห่วงใยชาติบ้านเมืองด้วย เพราะบางทีเวลาพูดไปเนี่ย มันก็อดพูดไม่ได้เหมือนกันนะ ถูกไหม ยิ่งวงการบันเทิงมันมีพวกเห็นแก่ตัวเยอะไง ถูกไหมครับไม่กล้าพูดเรื่อง เกี่ยวกับแผ่นดินอะไรเงี้ยเขมรมันจะเอาชาติมึงอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ยังจะไม่กล้าพูดกลัวจะขายของไม่ได้ กลัวจะกระทบกับ ไลฟ์สดขายของเดี๋ยว ไม่มีใครมาซื้อ พอรู้ว่ารักชาติอะไรเงี้ย มันจะบ้าหรือเปล่า นะฮะ ถ้ามึงคิดว่ามึงขายกับอีพวกชังชาติแล้วมึงมีความเป็นเจริญมงคลชีวิต โดยที่ไม่เคยออกมาห่วงใยประเทศชาติเลย มึงก็ไม่มีความเป็นมงคลชีวิตเนาะ ถูกไหมทุกคน นี่ฮะกฐิน น่ากินมากเลย <coughs> ก็ไม่อยากเห็นน้องต้นข้าวมานั่งไลฟ์สดขายของนะ เข้าใจไหม อนาคตก็ไม่แน่ อย่าให้เหมือนนักร้องบางคนพอได้ฐานแฟนคลับเยอะๆเอาแต่ขายของซื้อบ้านหลังละเป็นร้อยร้อยล้าน นะฮะ งานเพลงก็มีบ้างกอบแกบกรุบกริบ แต่บางคนก็เก่งนะเขาแต่งเพลงเองอะไรเอง แฟนคลับเขาก็เหนียวแน่นเดี๋ยวนี้สมัยนี้ยุคนี้มันแปลกๆไปเหมือนกัน โอ้เขาชอบของเขาเขาก็เหมือนกับเป็นเสพติดไปอ่ะ บอกให้ซื้อต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีส่วนลดไง ใช่ไหมบางคนอ่ะมันก็มีส่วนลดดีๆให้ แต่กินไปแล้วมึงแน่ใจนะกินไปแล้วมึงจะสุขภาพดี นะฮะบางทีมันมีสารอะไรอยู่หรือเปล่า มันใส่ให้มึงกินอะไรก็มันสู้ธรรมชาติไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะเครื่องสำอางเครื่องกิน ของกินถูกปะ มึงต้องกินธรรมชาติ อะไรประมาณนี้จะดีกว่านี่ต้นละหุ่งทุกคนแล้วฉันจะแยกไหนเนี่ย ฉันจะไปทางไหนอ่ะ เขาบอกอีก 1.3 กิโลเวลาเดิน 18 นาที เห็นไหมมันแยกแบบนี้เยอะ แล้วก็ไม่มีป้ายบอกด้วยนะ โอ้ก็คือเดินหากันสุดทางรักอยู่ตรงไหนหากันนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่ามีบุญวาสนามากๆถ้าเกิดว่าใคร ได้มาพักที่นี่โอ้อยู่นกสิทุกคน โอ้ดูนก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  นี่น้ำใสมากเลยนะคุณลุงเนาะ โอ้ยน้ำใส
เดี๋ยวก็ถึงนะ
อ๋อสุดทางรักอยู่ตรงนั้นเนาะไปเดี๋ยวเรากลับไป
มานีรีสอร์ทก็อยู่นั่นแหละ
จ้าขอบคุณครับขอบคุณมากครับ อ่ะเขาบอกให้มาทางนี้ทุกคน ก็จะเหลือ 1.1 กิโลเดิน 15 นาทีทุกคน โอเคถูกทางแล้วนะ เวลาเจอทางแยกมันจะอย่างนี้ฮะทุกคน ถ้าไม่ดู location ดีๆใช่ไหมเพราะเอาแต่ถ่ายไม่ได้ดูแผนที่ นี่ต้นอะไร ต้นมะแวงอีกแล้วทุกคนเจอต้นมะแวง นี่ฮะ แล้วก็นี่ดอกสาบเสือ สาบเสือทุกคนมีดอกให้แล้วด้วย สาบเสือที่แบบ กลิ่นเหม็นๆนะเขาเรียกดอกขี้ไก่ เอาไว้ใช้ห้ามเลือดแล้วก็เอาไป ตำกับดอกอัญชันทาหัวก็จะให้ผมไม่งอกง่าย ทุกคน จอชัดดีนะ สวยมากทุกคนดูสิ หาดูยากมาก มีคนแนะนำใช่ไหม ว่าให้น้องต้นข้าวเนี่ยออกไปเรียนกศนซะเลยร้องเพลงเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวก็จะมาพูดกันเรื่องนี้ครับเพราะเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เนี่ยดูวัวดูควายสิทุกคนน่ารักมาก วิวสวยมากอีกกิโลเดียวก็ถึงเดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นเลยนะสุดทางรักครับทุกคนจะได้ดู location ชัดๆอีกทีด้วยมาดูสิน่ารักนะ <laughs> เจ้าวัวน้อย เจอกันที่สุดทางรักครับผม